สรุปตารางคะแนนยูฟ่ายูโรปาลีก 2025-2026 อัปเดตประจำวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 อันดับ 1 ดินาโมซาเกร็บมี 6 คะแนน อันดับ 2 มิดทิลแลนด์มี 6 คะแนน อันดับ 3 แอสตันวิลล่ามี 6 คะแนน อันดับ 4 บราก้ามี 6 คะแนน อันดับ 5 โอลิมปิกลียงมี 6 คะแนน อันดับ 6 ลิวมี 6 คะแนน อันดับ 7 ปอร์โตมี 6 คะแนน อันดับ 8 FC วิกตอเรียเบลเซนมี 4 คะแนน อันดับ 9 เรอัลเบติสมี 4 คะแนน อันดับ 10 SC ไฟรบวกมี 4 คะแนน อันดับ 11 เฟรนช์วารอสมี 4 คะแนน อันดับ 12 พานาธิไนกอสมี 3 คะแนน อันดับ 13 เซลตาบิโกมี 3 คะแนน อันดับ 14 บาเซลมี 3 คะแนน อันดับ 15 Go Ahead Eagles มี 3 คะแนน อันดับ 16 AS Roma มี 3 คะแนน อันดับ 17 แบรนด์มี 3 คะแนน อันดับ 18 KRC เก้งมี 3 คะแนน อันดับ 19 ยังบอยส์เบิร์นมี 3 คะแนน อันดับ 20 เฟเนบาเช่มี 3 คะแนน อันดับ 21 ลูโดโกเรสมี 3 คะแนน อันดับ 22 สตูมกราสมี 3 คะแนน อันดับ 23 สตุตการ์ดมี 3 คะแนน อันดับ 24 FCSB มี 3 คะแนน อันดับ 25 Nottingham Forest มี 1 คะแนน อันดับ 26 Red Star Belgrade มี 1 คะแนน อันดับ 27 โบโลญญา มี 1 คะแนน อันดับ 28 เซลติก มี 1 คะแนน อันดับ 29 เพาเทสซาโลนิกิ มี 1 คะแนน อันดับ 30 มัคคาบีเทลอาวีฟ มี 1 คะแนน อันดับ 31 นิส อันดับ 32 เรนเจอร์ส อันดับ 33 อูเทรส อันดับ 34 เฟเยนูร์ด อันดับ 35 เรดบูลโซสบวก อันดับ 36 มันโม FF โดย 6 ทีมสุดท้ายนี้ยังเก็บไม่ได้เลยสักคะแนนเดียว จบกันไปแล้วนะครับกับสรุปตารางคะแนนวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ